สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำสินค้านะคะของ Dr. Green อีกตามเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเป็นสายเกี่ยวกับการรักสุขภาพกันบ้างนะคะสำหรับใครที่ชอบทานผักผลไม้นะคะ แต่ว่าไม่มั่นใจนะคะว่าในแต่ละครั้งที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยได้ผ่านการแบบพ่นยาฆ่าแมลงมาแบบเท่าไหร่นะคะ หรือว่าพวกแมลงใช่ไหมคะที่เกาะติดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักและผลไม้นะคะ ตามซอกนะคะ กลัวนะคะว่าถ้าเกิดรับประทานไปเนี่ยจะมีผลเสียหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บตามมาหรือเปล่านะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ได้นำเป็นเครื่องกรองนะคะ เครื่องกรองน้ำล้างผักและผลไม้นะคะ ด้วยโอโซนนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถล้างทั้งผักนะคะ ผลไม้เนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะล้างเป็นพวกภาชนะนะคะ เอาไว้ใส่ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ถ้วยจานนะคะ ก็สามารถที่จะใช้กับตัวนี้ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากจริงๆนะคะสำหรับใครที่เป็นสายรักสุขภาพนะคะ ชอบทาน ไม่ว่าจะเป็นพวกผักผลไม้นะคะ แนะนำเลยนะคะว่าต้องมีเป็นเครื่องกรองน้ำล้างผักและผลไม้ด้วยโอโซนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยการใช้งานก็ใช้ไม่ยากนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็หากเราทำการแกะตัวเครื่องแล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กระมังนะคะ หรือว่าถ้วยชามใบใหญ่นะคะ มาใส่ผักผลไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็จะมีสายใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวโอโซนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะตัวกลมๆมนๆนะคะ ใส่เข้าไปนะคะในน้ำเลยนะคะ และตัวนี้เนี่ยก็จะทำการตั้งเวลาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 5 นาที 10 นาที 15 นาทีนะคะ ไปจนถึง 30 นาทีนะคะ เราสามารถที่จะเลือกนะคะ การตั้งค่าได้เองเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการให้ตัวเครื่องเนี่ยทำงานนะคะ ล้างผักผลไม้ให้เราเนี่ยกี่นาทีนะคะ หรือว่าจะล้างเป็นขวดน้ำแก้วน้ำนะคะ กี่นาทีนะคะ หากเราล้างเสร็จเนี่ยก็จะมีเสียงแบบแจ้งเตือนขึ้นนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยได้ทำการแบบล้างผลไม้หรือว่าผักเนี่ยเรียบร้อยตามที่เวลาเราตั้งค่าแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะขจัดนะคะทั้งสารเคมีนะคะ หรือว่าพวกแมลงต่างๆนะคะ ที่มากับผักและผลไม้นะคะทำให้เรามั่นใจนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ในการรับประทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักผลไม้เนื้อสัตว์นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทาง Dr. Green ได้เลยนะคะ โทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0926382366 หรือว่าเบอร์ 0926382229 นะคะ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ ID ไลน์ก็จะเป็น @drgreen นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากเป็นตัวเครื่องกรองน้ำล้างผักและผลไม้ด้วยโอโซนนะคะ Ken Vegetable นะคะ Cleaner ของ Dr. Green ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ